สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเติมโค้ดสำหรับเกม Ragnarok Landverse นะครับ หรือ Ragnarok NFT เบื้องต้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ โอเค หลังจากที่ เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับ ให้สังเกตไปที่มุมขวาบนเนาะ คำว่า Login ให้เพื่อนคลิกขึ้นมาครับ มันจะเด้ง pop up ขึ้นมาว่า เราจะ Login ด้วย Gmail หรือว่า MetaMask หลังจากนี้เพื่อนๆก็ทำการ Login ID เข้าไปครับ เสร็จแล้ว เพื่อนๆจะสังเกตได้ครับว่ามันจะ ล็อกอินโชว์ ID ของเพื่อนๆเสร็จ ก็สังเกตไปที่ Lunch App ครับ แล้วโฟกัสไปที่คำว่า Top Up หลังจากที่เพื่อนๆกดไปที่ Top Up แล้วครับ หน้าต่างก็จะเปลี่ยนไปครับ เป็นอันนี้ หลังจากที่หน้าต่างเป็นอันนี้ เพื่อนๆก็ สังเกตนี่ครับว่าที่มุมขวาบนข้างๆ Lunch App ที่มันเป็นปุ่ม Login ก่อนหน้า มันจะมีลูกศร dropdown ข้างหน้ามันจะเป็น ID ของตัวเกมเรา ให้เพื่อนคลิก dropdown ลงมาครับ หลังจากคลิก dropdown ลงมาแล้ว มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆสังเกตไปที่ Redeemcode ครับ พอเราคลิก Redeemcode เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้าต่างนี้ครับ Redeemcode ข้างใน ให้เพื่อนๆนำโค้ดนะครับ ที่เขาแจกจากกิจกรรม Discord หรือเว็บเพจนะครับเข้ามากรอกได้ตรงนี้ ซึ่งมันกรอกย้อนหลังได้ ตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ 3-4 โค้ด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ โอเค ยังไงก็ ลองไปเติมกันดูได้นะครับ สวัสดีครับ